สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปดวงความรักครึ่งเดือนหลังนะคะในเดือนมีนาคมของชาวธาตุดินนะคะชาวธาตุดินได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะมีมกรมีพฤษภแล้วก็มีกันเนาะซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมกรพฤษภหรือกันที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ค่ะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปจะเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้นะคะหรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆสถานการณ์ใหม่ๆเนาะขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงนะคะขอแค่ตัวคุณเองมีคนที่คิดถึงคุณดูคลิปนี้ได้จ้ะขอแค่คุณรู้จักเขาเขารู้จักคุณนะนะสถานะปัจจุบันระหว่างคุณเขาจะเป็นอะไรกันดูได้นะคะอ่ะก่อนอื่นเราไปดูไพ่พลังงานหลัก ให้ชาวธาตุดินกันก่อนนะคะอ่ะมาดูกัน ขอไพ่พลังงานหลักให้กับความรักความสัมพันธ์ของธาตุดิน หกถ้วย อืม หกถ้วยเป็นไพ่ของ สิ่งเก่าๆ อืม เป็นไพ่ของคนที่รู้จักกันมาก่อน ถ้ารู้จักกันใหม่คือต้องอายุห่างกัน สำหรับหกถ้วย ค่อนข้างมี ค่อนข้างมีความห่าง ความต่างในเรื่องของอายุนะคะ อืม ช่วงนี้น่าจะมี การคิดถึง คุณคิดถึงใคร ใครคิดถึงคุณ อย่างเงี้ย โดยเฉพาะคนที่เคยเหมือนแบบ รู้จักกันใน ช่วงก่อนหน้านี้แบบนานๆ สมัย มัธยม สมัยมหาลัย อะไรเงี้ยว่าไปนะคะ เป็นคนที่มีความทรงจำในอดีตร่วมกัน เดินไปสถานที่เก่าๆ ไปตรงนั้นตรงนี้แล้วก็นึกถึงได้ นะคะ รวมถึง ถ้าเป็นโหมดของคนที่เจอกันใหม่เนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันใช้คำว่าการดูแลกันก็ได้ นะคะ การดูแลกัน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันในบางเคส คนเก่าเก่าในชีวิตกลับมา สถานการณ์เก่าๆในชีวิตกลับมา แบบนี้ได้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะสามารถเป็นอะไรได้บ้างสำหรับ ชาวธาตุดิน นะ ช่วยปรับแสงนิดนึงนะ อืม ไพ่ให้ชาวธาตุดินค่ะ สถานการณ์ในความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาคืออะไร บุเก้ บุเก้เป็นไพ่งานแต่งนะ เป็นไพ่ช่อดอกไม้แบบช่อดอกไม้งานแต่ง บางท่านกลับมาเจอกันตอนที่ไปงานแต่งเพื่อนอะ แมน มีคนเพ่งเล็ง มีคนส่อง มีคนมองคุณ อยู่ในเวลานี้ คุณมองเขา เขามองคุณ เป้าหมายในการมองครั้งนี้ก็คือแบบการได้ลงเอยหรือเปล่า ไปดูสิ ไพ่ให้ธาตุดินหน่อย Frivolity การเปลี่ยนแปลง กายร่าง Room เออ อาจจะได้มีการไปเจอกัน เซอร์ไพรส์ แล้วก็ Sign Reverse ไพ่อมทุกข์ ไพ่ความคิดถึง ไพ่ความเครียด Reverse นั่นแปลว่ามันน่าจะมีสถานการณ์ที่ดีขึ้น หลังจากนี้ได้นะ เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น เดิมที ความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ได้มีพื้นที่ซึ่งกันและกัน ถ้าเป็นเคสคนเก่านะ แต่ว่ามันน่าจะเกิดเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น เร็วๆนี้คุณและเขาอาจจะได้มีโอกาสกลับมาเจอกัน อาจจะเป็นงานคืนสู่เหย้า งานเลี้ยงรุ่น หรืองานแต่ง งานมงคล งานบวช งานรวมญาติต่างๆนานา ในหมู่บ้านเราก็ดี อะไรเงี้ย แต่มันดูเป็น มันดูเป็นงานที่หน้าตาดีนะ มันดูเป็นงานที่ชื่นมื่นในระดับหนึ่ง แล้วก็ เอ่อ เป็นเหตุชักนำทำให้คุณและเขาได้มาเจอกัน เป็นแบบนั้น แล้วคุณไม่คาดฝันว่าคุณจะได้มาเจอ ถ้าเป็นเคสของคนใหม่ๆ พี่ก็มีความรู้สึกว่าเขาจะมองคุณ คุณมองเขา เขามองคุณ จนต่างคนต่างสังเกตเห็นกันและกันได้อะ อืม จนเห็นซึ่งกันและกันได้ แล้วก็แปลกใจว่า เอ้า ไอ้ที่สนใจเนี่ย คิดเหมือนกันเหรอ ใจตรงกันเหรอ อะไรเงี้ย ทำไมหน้าไพ่มันดูดีอะพี่เมย์ ทำไมอะ คือตอนเนี้ย มกร พฤษภ แล้วก็กันเนี่ย สามลัคนาราศีตอนเนี้ย ถ้าให้พูดถึงไอ้สอง สองคลิปที่พี่พูดไปมันคือเคสดาวพฤหัสใช่ป่ะ ตอนเนี้ยเอาง่ายๆนะ มกรน่ะ ดาวพฤหัสของเขาอะ ซึ่งเป็นเจ้าเรือนวินาศนะ เจ้าเรือนวินาศกับเจ้าเรือนสหัชชะไปตกอยู่พันธุอะ ตอนเนี้ยมกรก็เจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแบบถ้า ถ้าอย่างดีคือย้ายบ้าน โยกย้าย เปลี่ยนแปลงบ้าน เปลี่ยนแปลงที่ทำงานอะไรเงี้ย ถ้าไม่งั้นคือเกิดความเสียหายจากเพื่อนฝูง สหัชชะเนาะ เพื่อนฝูง เพื่อนร่วมงาน หรือแบบเกี่ยวกับคนใกล้ตัว คนรอบตัว ครอบครัว บ้านช่องที่พักอะไรเงี้ย ซึ่งก็ไม่ใช่ดวงที่แบบน่ารักสักเท่าไหร่ ตัดภาพมาที่พฤษภ พฤษภตอนนี้พฤหัสเป็นอยู่ในตำแหน่งเป็นวินาศกับดวงเขาอยู่ อืม ที่จ่ออยู่ที่หัวตลอดเวลายาวๆไปอีกหกปีข้างหน้าก็คือมฤตยู เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นอะไรที่ก่อนหน้านี้ชีวิตคุณค่อนข้างมีความพลิกผันนะฮะ แต่หลังจากดาว ดาวพฤหัสย้ายเข้าเรือน ต่างๆแล้วมันจะดีดังนี้ เช่น อย่างของ อย่างของมังกรอ่ะ พอย้ายเข้ามาพันธุ ตนุกรุมภาษาชาพันธุปุตตะ ย้ายเข้าเรือนปุตตะ ได้มีโอกาสเริ่มใหม่ ได้งานใหม่ อยากมีบุตรบริวารเพิ่มมีได้ อยากริเริ่มทำอะไรใหม่ๆทำได้ สอง พฤษภล่ะ พฤษภเนี่ยย้ายเข้ามาทับตัวเองเลย ถ้าเดิม ดาวพฤหัสไม่ได้เป็นอริแก่พื้นชะตา แล้วก็ณปีที่เกิดณปัจจุบันเนี่ย หลัง หลัง สามสิบ เมษาเนี่ยไม่ได้เป็นกาลีจร ถือว่าเขาจรมาให้คุณ อันนี้สบายได้เลย แต่ถ้าไม่ได้จรมาให้คุณให้เรามาระวังเรื่องสุขภาพ เยอะๆหน่อยนะคะ สาม ลัคนากัน การปัจจุบันดาวพฤหัส <coughs> เดิมเป็นอะไร เดิมเป็นดาวประจำตัวคู่ครองของชาวกัน ดาวเจ้าเรือนปัตตนินะฮะ เป็นดาวพฤหัสนะฮะ อีกเรือนหนึ่ง อีกเรือนหนึ่งเป็น เป็นเรือนของ ตนุกรุภาษาชาพันธุ เรือนพันธุ เป็นเรือนเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับครอบครัวเนาะ คู่ครอง บ้านครอบครัวอย่างเงี้ย แล้วจรเป็นมรณะ แก่พื้นชะตา เพราะฉะนั้นที่ผ่านมากันย่ำแย่อยู่แล้ว ตอนนี้ก็ มฤตยู อ๋อ มฤตยูไม่ได้เล็ง ราหูเล็งอยู่ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย หลัง สามสิบ เมษาเนี่ย พี่มองว่าสามลัคนาราศีเนี่ยเปลี่ยนแน่นอน อืม แล้วเปลี่ยนในทิศทางที่ดี เพราะว่าดาวที่ดีโคจรเข้าไปในภพที่ดี มกรพฤษภกัน เพราะฉะนั้นไพ่จึงขึ้นมาค่อนข้างดีในโหมดของธาตุดิน อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะ เออ อ่ะ ไปดูกัน <coughs> ถ้าใครอยู่ในสถานการณ์ประมาณนี้ ก็ถ้ามีคนชวนมาแล้ว ก็ไปนะ <laughs> คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคู่นะ คุณมีโอกาสที่ได้เจอเขาคนนั้น หรือรักครั้งเก่าๆ หรือเพื่อนเก่าที่แต่ก่อนคุณอาจจะไม่เคยถูกชะตาอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้กลับมาเป๊ะปังก็ได้นะ เออ ไปดูกัน คุณรู้สึกยังไงกับเขา ถ้าคุณมีคนในใจอยู่เนี่ย คุณรู้สึกยังไงกับเขา ชาวธาตุดิน เดท อืม รู้สึกเป็นเดทเลยค่ะพี่ มีเดท มี Lovers เนี่ย หน้าสลับแบบหน้าไพ่คนรักเก่าแบบเยอะมาก สี่ถ้วยค่ะ สามถ้วยเนี่ย หน้าไพ่แบบมีโอกาสได้มาเจอนะ สามถ้วยมันเป็นไพ่งานเลี้ยงอะ งานแบบกินข้าวร่วมกัน Magician Aries อืม เหนือเกินสิ่งคาดเดา เขารู้สึกยังไงกับคุณธาตุดิน Wheel of Fortune Wheel of Fortune สี่ดาบ เนี่ยมันดูเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้คุยกันมานานนะ มันแน่นิ่ง เนี่ย Tower ค่อนข้างชัด ค่อนข้างชัดว่าเป็นคนเก่าเลยอะ หกไม้เท้าแล้วกลับมาเจอกัน เออ Devil และ Hierophant เออ ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณเนาะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ไม่ตรงเลยสลับกันได้ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเอง อ่ะ หลบแสงหน่อย จะได้เห็นเห็น อ่ะ มาดูกัน เราให้น้ำหนักไปที่คนเก่าก่อน เดี๋ยวคนใหม่อายุต่างกันค่อยดูให้นะคะ อ่ะ เคสแรก เวอร์ชั่นคนเก่าที่กลับมา มันคือคนเก่าที่คุณเคยอินมากๆ แล้วคุณอะถอดใจไปแล้ว เพราะส่วนหนึ่งอะ นอกจากบางท่านอะมาเจอกันในจังหวะที่มันไม่โอเคเนาะ มีสภาวะเราสองสามคน มันก็เลยต้องแยกไป แต่บางท่านมันจบกันไป เพราะว่าไอ้ที่คุณพยายามเข้าหาในความสัมพันธ์มันไม่เคยสำเร็จเลย เขาไม่เคยอินกับคุณอะ เขาดูปฏิเสธ และที่สำคัญเขาดูมีทางเลือกตัวเลือกในชีวิตมากมาย ซึ่งมันเป็นตัวการันตีได้ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเรา เขาก็อยู่ได้อะ มันก็เลยทำให้ตัวคุณเองอะ พอมาเจอเขาอะ มันเป็นอะไรที่คุณไม่ได้คาดคิดว่าคุณจะเจอ ถามว่ามันยังตื่นเต้นอะไรอยู่ไหมอะ มันทำให้คุณได้มานั่งนึกเลยนะว่ามันแบบ มันยังเป็นเชนของเนื้อคู่หรือเปล่า ทำไมแบบทำให้ได้มาเจอ อืม ทำให้ได้วนเวียนได้กลับมาเจอกัน แต่ถามว่าคุณแบบ อินกับเขาขนาดนั้นไหม พี่แอบมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้เท่าเดิมแล้ว ด้วยไพ่ที่ขึ้นมากำกับด้วยเดทกับ The Magician นะ คุณมองจากสถานการณ์ความเป็นจริงเหมือนแบบเนื้อคู่แล้วไง อะไรประมาณเนี้ย เนื้อคู่แล้วไงอะ เนื้อคู่เราไม่ได้ชอบเรา เนื้อคู่เราไปเลือกคนอื่น เนื้อคู่เราทำให้เราเจ็บ เนื้อคู่แล้วไง อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้อินขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ถึงจะได้มีโอกาสมาเจอกัน พี่ว่าคุณค่อนข้างควบคุมสถานการณ์ได้ค่อนข้างดีอะ ธาตุดิน อืม ในเวลานี้สิ่งที่สำคัญสำหรับคุณน่ะ มันคือเรื่องของเป้าหมายชีวิตเนาะ เหมือนที่อ่านไปตอนต้นนะคะ ตามจังหวะดาว พี่คิดว่าอย่างนั้น คุณมีอย่างอื่นที่มันจะต้องโฟกัสมากกว่าเรื่องของความสัมพันธ์ พอมาดูในฝั่งเขา คนเก่า Wheel of Fortune Tower Devil Hierophant เนี่ยมันเป็นลักษณะหน้าไพ่ที่ขึ้นมาในลักษณะ Major Arcana คุณไม่ได้คิดเขาไม่ได้คิดมากกว่าคุณอีก แล้วสิ่งที่สำคัญน่ะในเวลานั้นคุณและเขาอาจจะไม่ได้จบกันสวยอะต่างคนต่างจบแบบบางคนทะเลาะกันเนาะแต่บางคนแบบเตะปลั๊กจากความสัมพันธ์ไปเลยโซเชียลก็ไม่ได้มีไม่ได้ติดต่อกันแต่ว่ามันเผอิญให้ได้มาประจันหน้ากันนะเขารู้สึกอย่างหนึ่งเลยอะกำลังแบบชั่งใจ Devil Hierophant จะออกหัวออกก้อย ความสัมพันธ์นี้จะกลับมาคุยกันดีๆได้ไหมหรือว่ามันจะโกรธกันไปเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าพอขึ้น Tower ฝั่งเขาเป็น Tower ฝั่งเขาพังกว่าเราอะฝั่งเราเป็น Death แล้วแบบจบแล้วไงก็ก็แค่นั้นเออเจอแล้วไงอะไรเงี้ยแต่ฝั่งเขาอะพี่ว่าเขาค่อนข้างเสียอาการด้วยความที่เขาไม่คิดว่าเขาจะเจอคุณแล้วไม่คิดว่าความสัมพันธ์นี้มันจะได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีแนวโน้มว่าหกไม้เท้าบางคนคาดหวังในการกลับมาเป็นเพื่อนกันกลับมาคุยกันกลับมามีมิตรภาพซึ่งกันและกันแต่แล้วแต่นะตื้นลึกหนาบางแต่ละคนจะคบกันต่อในในลักษณะไหนแต่ว่าในส่วนของของสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมนะในเร็วๆนี้นะมองกระจกแล้วดูตัวเองนะว่าฉันต้องกลับไปเจอคนเก่าในชีวิตไปเจอเพื่อนเก่าไปเจอแฟนเก่าคนคุยเก่าอะบุญบาปนะเราต้องแคร์ภาพลักษณ์ตัวเราก่อนมั่นใจอะนึกออกปะเราต้องมั่นใจ เสริมสร้างความมั่นใจให้ตัวเองด้วยรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเดี๋ยวภายในก็ค่อยมาเสริมกันอีกทีนึงอย่าให้อย่าให้เขารู้ว่าเราก็หวั่นไหวอะไรก็ว่าไปแต่ที่เห็นมันเป็นอย่างนั้นเขาเสียศูนย์มากกว่าเราในจังหวะที่เจอเขาแทบไม่คิดด้วยซ้ำว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะกลับมาได้หรือกลับมาไม่ได้ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เตรียมใจไม่แน่นอนชีวิตคาดเดาไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเลยมันเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะได้กลับมาคุยโอเคไปที่เคสที่สองเคสของคนที่กลับมาเจอกันแต่ว่าไม่ได้เป็นคนที่เลิกกันนะเออไม่ใช่กลับมาเจอกันดิเป็นเคสของคนที่รู้จักกันแต่ว่าอายุน้อยกว่าอ่ะมีความอายุแตกต่างกันนะคะอืมพี่รู้สึกว่าคุณจบจากความสัมพันธ์ครั้งเดิมๆแล้วคุณไม่สนใจใครมานานไม่ได้รักใครไม่ได้ชอบใครไม่ได้อินกับใครมานานแต่พอได้มาเจอคนนี้คุณเหมือนไปปลุกไปปลุกคำว่าเนื้อคู่ให้คุณรู้สึกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทำให้คุณกล้าที่จะเปิดใจมากขึ้นในการที่จะเหมือนแบบเอ้ยถ้าแบบเดิมมันไม่ work ก็ลองแบบใหม่สิลองคบเด็กดูอะไรประมาณเนี้ยลองคบเด็กดูลองคบคนอายุน้อยกว่าดูลองคบคนที่ต่างกับเราดูอะไรอย่างเงี้ยบางทีแค่ต่างไม่ใช่แค่ต่างกับเราแต่มันต่างจากสเปคที่คุณคาดไว้ด้วยไงลองดูลองเปิดใจดูเพราะว่ามันเป็นเส้นทางใหม่ Aries อืมเหมือนแบบเป็นเส้นทางใหม่เป็นการเริ่มอะไรใหม่ๆไปทดสอบซิไปลองดูซิอาจจะมีอะไรดีๆก็ได้ อืม คุณเปิดใจ เพราะว่าคนคนนี้คุณอยู่ด้วยแล้ว คุณรู้สึกว่า แฮปปี้อ่ะ เขาช่างคุย เขาเปิดมุมมองใหม่ เขาทำให้คุณมีความสุข อืม เป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนตัวของเขา อืม ชีวิตเขาพังมาเลย บอกเลย ในส่วนตัวของเขาชีวิตเขาพังมา มีปัญหาผิดหวังเสียใจล้มเหลว ประเดประดัง เขามีคุณเข้ามา เขาได้คุณเข้ามาเป็นที่ปรึกษานะ ชีวิตเขาที่ผ่านมาเนกาทีฟมาก มีแต่ความคิดลบ เพราะว่าทำอะไรแล้วก็ไม่สักเซส ทำอะไรแล้วแบบเหมือนทำไปได้จุดหนึ่งแล้วมัน มันไม่เห็นผล มันไม่ดีขึ้นสักที ซ้ำแล้วซ้ำเล่าล้มแล้วล้มอีกอะไรเงี้ย แต่พอได้มาเจอคุณอะ หกไม้เท้ากับไฮโลแฟนต์น่ะ มันคือเหมือนการได้เจอคนที่บอกตัวเองว่าก็ล้มแล้วล้มก็ล้ม แต่ตราบใดที่ยังมีลมหายใจคุณก็ลุกได้อะไรเงี้ย เหมือนทำให้แบบเขาลุกขึ้นสู้ เขาเข้าใจสัจธรรมว่ามันความแน่นอนคือความไม่แน่นอนอะ เพราะฉะนั้นการที่ล้มเหลววันนี้มันไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้มันจะลุกขึ้นไม่ได้ พรุ่งนี้จะไม่ชนะ พรุ่งนี้จะไม่ประสบความสำเร็จ ตราบใดที่เรารู้ เรารับรู้ถึงปัญหาแล้วเราแก้ไขมัน ค่อยๆทำมันไป อย่าทำซ้ำในเรื่องที่มัน ก็ถ้ารู้ว่ามันทำแบบนี้แล้วมันไม่ ไม่สำเร็จจะทำทำไม เหมือนคุณสามารถให้คำแนะนำกับเขาได้ แล้วเขามองเห็นตรงเนี้ย คุณเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้เขา คุณดูเป็นพ่อพระแม่พระ คุณดูเป็นพ่อครูแม่ครู คุณดูเป็นคนที่ให้ ให้ <laughs> ให้แสงธรรมะ ให้ความสว่างกับชีวิตเขาได้ ให้ความสว่าง ให้ความกระจ่างกับชีวิตเขาได้ คุณคือคนที่เขามองหาจริงๆนะ เนี่ย คุณคือคนที่เขามองหา <laughs> ไป ธาตุดิน ไปดูกัน แนวโน้มความสัมพันธ์จ้ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของธาตุดินนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของธาตุดิน ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไร ควีนถ้วย อืม สวยหล่อขึ้นมา ซอฟต์ๆ มีควีนถ้วย มีไนท์ถือดาบ ควีนถ้วยไนท์ดาบ มูน โอ้โห บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ไหม เอ้า ทำไมไพ่ไม่ออก ออกให้หน่อย สองเหรียญ Temperance ฤดูแห่งการเปลี่ยนแปลงคุณมาถึงแล้วนะ เออ ฤดูแห่งการเปลี่ยนแปลงคุณมาถึงแล้วนะ ในหน้าไพ่ชาวธาตุดินบ่งบอกได้เลยว่าถ้าคุณอยู่ในโหมดของการกลัวฝนอยู่ อยากเย็นแต่กลัวฝนตกเนี่ย เดินออกมา เปิดหน้าต่าง รับลม ถ้าแต่อยากออกมาเปียกฝนก็ดูฟ้าหน่อยละกัน <laughs> อย่าออกมาตอนมีฟ้าผ่า ที่เห็นมันชัดเจนค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์น่ะที่คุณวิตกกังวลอยู่ภายในจิตใจคุณจะได้รับการ คุณจะได้รับคำตอบกับมันน่ะ คนโสด ตัวคุณเองอะ ถ้าคนคนนี้คือคนในอดีตของคุณน่ะ ส่วนหนึ่งที่พี่รู้สึกได้เพราะขึ้นควีนถือถ้วยคุณยังรักเขาอยู่นะ เออ คุณยังมีความรักให้คนคนนี้อยู่ แต่ถ้าเป็นเพื่อนเก่าๆ พี่ว่าคุณจะรักเขาได้ รักเขาได้จากการที่เราเปิดใจอ่ะ ให้มุมมอง มองสิ่งใหม่ๆ ลองเปลี่ยนจากการมองเขาเป็นเพื่อน ลองมองเขาเป็นคู่ชีวิต เพื่อนร่วมทาง ในการใช้ชีวิตยาวๆไปถึงบั้นปลายอะไรเงี้ย ซึ่งในความสัมพันธ์เนี้ย มันเห็นได้ชัดเจนว่าคนคนนี้เข้ามาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงอ่ะ มันถึงการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายของคุณแล้วนะ ในเวลาเนี้ย ถ้าที่ผ่านมาตลอดกี่ปีก็ว่าไป แต่อย่างน้อยๆหนึ่งปีอ่ะ ที่จังหวะดาวพฤหัสไปโคจรเข้าภพที่ไม่น่ารักเหมือนที่พี่เมย์อ่านน่ะ ตั้งแต่ต้นคลิปอ่ะ เนี่ย มันถึงฤดูการเปลี่ยนแปลงของคุณแล้ว แล้วคุณจะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายจริงๆนะ จาก Temperance ไพ่ใบนี้การันตีด้วยดวงส่วนตัวนะ อืม ไพ่ใบนี้การันตีด้วยดวงส่วนตัวของคนใกล้ตัวพี่ แล้วก็ลูกดวงส่วนตัวพี่ ใครได้ใบนี้เปลี่ยนทุกคน แล้วก็เป็นการเปลี่ยนตามแผนด้วย ถ้าแผนคุณมันดีอ่ะ คุณได้ย้าย คุณได้เปลี่ยนแน่นอน ในความสัมพันธ์นี้ก็เช่นกัน ธาตุดินคุณกำลังจะไปสู่คนที่ไม่โสดแล้ว ในส่วนของคนที่อายุแตกต่างกัน คนคนนี้จะเป็นคนที่ก้าวเข้ามาแล้วทำให้คุณ พี่ว่ามันคือการลดความกลัวลงนะ อืม ลดความกลัวลงที่ผ่านมา ถ้าคุณค่อนข้างสงสัยว่าในความสัมพันธ์เนี้ย มันมีเรื่องราวของการเงิน มีเรื่องราวของการหลอกลวง มีเรื่องราวของการพูดไม่จริงอ่ะ พี่ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์การพิสูจน์ขึ้นมา แล้วทำให้คุณได้รู้ว่ามันเป็นอย่างที่คุณสงสัยหรือเปล่า อืม เขาเป็นอย่างนั้นจริงไหม ถ้าเป็นจริงก็ปล่อยไป ก็ เซ กู๊ดบาย กันไปก็ถือว่าส่งท้ายก่อนดาวพฤหัสย้าย แต่ถ้าเขาเป็นคนที่ดี มันก็มีเหตุผลในการที่ถ้าคุณกำลังวิตกกังวลเกี่ยวกับปัญหาใดๆก็ตามในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพ การงาน การเงิน ความสัมพันธ์ คนคนนี้จะเป็นคนที่ก้าวเข้ามาพร้อมพาคุณออกไปจากจุดนี้ พร้อมพาคุณออกไปจากจุด infinity เรื่องของความกังวล เขาจะมาพาคุณไป เขาไม่คิดมากหรอก เพราะเขาเป็นเด็ก เขายังไม่ได้เจออะไรมาก เพราะฉะนั้นเขาจะสามารถกล้าที่จะทำอะไรบนความเสี่ยงอยู่แล้วอะ พี่รู้สึกอย่างนั้น แล้วมันเปลี่ยนได้จริงอะ ลองดูนะคะ ลองดูนะ อืม ไพ่แนะนำค่ะ ธาตุดิน ไพ่แนะนำมีไพ่แปดเหรียญ The Fool ชอบ The Fool สำรับนี้มาก เออ จะว่าไปชอบทุก ทุกใบอะ ในสำรับเนี้ย The Empress สำรับนี้น่าจะอยู่กับพี่เมย์มาตั้งแต่แบบเปิดช่องแรกๆเลยอะ เกินห้าปีแล้วนะสำรับเนี้ย Justice อืม ใช่ การเริ่มต้นใหม่ ชอบสองใบนี้มากเลย มันเป็นไพ่เหมือนแบบเป็นไพ่การอวยพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือ อันนี้คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นไพ่ของการความคิดสร้างสรรค์การเริ่มต้นใหม่ใน ในคำแปลของสำรับเนี้ยที่พิเศษอะนะ ที่เห็นเนี่ย ถ้าเป็นคนเก่าในชีวิตอะ ไพ่ขึ้นมาบอกว่าคุณเบื่อไหมอะ กับการที่คุณต้องดูแลตัวเองอะ กับการที่คุณมีความรู้สึกว่าชีวิตฉันมันซ้ำๆเดิมๆ มันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง ไม่ได้มีความ ความแน่นอนคือความไม่ enjoy อะไรเงี้ย ไพ่ขึ้นมาบอกว่าลองดูไพ่ The Fool สิ่งบางครั้งอะ สิ่งที่ทำให้คุณไม่ไปเริ่มต้นใหม่ สิ่งที่ทำให้คุณไม่ได้เปิดโอกาสใหม่ๆ มันแค่คุณไม่เปิดใจอะ คุณเป็นคนดึงขาตัวเองไว้ คุณเป็นคนไม่ปล่อยตัวเอง คุณเป็นคนไม่กล้าก้าวออกมาจากสิ่งที่เรียกว่า comfort zone ของคุณน่ะ แค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นตีต่างถ้าใครจะคบคนอายุน้อยกว่า แล้วรู้สึกว่าเออฉันเช็คแล้วมันปลอดภัยไอเด็กคนนี้มันไม่ทำเราอ่ะก็คบไปลองดู แต่ถ้าใครเป็นคนที่เคยเจอปัญหากับความรักความสัมพันธ์ครั้งเก่าแล้วเขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง อืม The Empress Justice เนี่ย The Fool เนี่ย พี่รู้สึกได้อย่างหนึ่งว่าคุณจะจับกลิ่นได้ว่ามันไม่เหมือนเดิม เพราะว่าคุณคือ อือหือ ไพ่สองใบเนี่ยมันคือตัวแม่แล้วนะ ตัวแม่แบบตัวแม่จริงจัง คุณจะรู้ได้ด้วยตัวเองอะ เขากลับมาครั้งนี้เพราะเขากลับมาจริงจังกับคุณนะ อืม เพราะฉะนั้นคุณจะเก็บเขาไว้เป็นแค่เพื่อน เก็บเขาไว้เป็นคนเก่า หรือเราจะ การกลับมาครั้งนี้มันถูกลิขิตไว้แล้วก็อยู่กับคุณแล้วนะคะ โอเค ไพ่แนะนำสิ ธาตุดิน ไพ่นำให้ความรักความสัมพันธ์ธาตุดิน สนับสนุน อืม มีคนรอ cheer up นะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเราหรือไม่ว่าจะเป็นตัวเขา การมีใครให้สนับสนุนมันก็ดีไม่ใช่หรอ ระวังตัวหน่อยนะ มีคนเตือนให้ระมัดระวังช่วงก่อนดาวจะย้ายเนี่ย มันเป็นช่วงที่เราสามารถเจ็บตัวได้ เขาเรียกว่าดาวถีบนะ ของส่งท้ายซะหน่อยดวงกำลังจะดีขึ้นใช่ไหม อะไรอย่างนี้ก็ต้องระวังตัวเองนิดนึงนะคะ แล้วต่อซิ ให้แนะนำธาตุดิน ตอบแชทหน่อย อืม มีคนรอให้ตอบแชท มีคนอยากคุย มีคนอยากพูดอยากสื่อสารด้วย ในโมเมนต์ที่แบบบางทีคุณอาจจะไม่มีอารมณ์คุย หรืออาจจะเป็นตัวเขา ตัวจริง เชื่อยัง ในความสัมพันธ์นี้คุณมีโอกาสได้เป็นตัวจริง จาก The Empress กับ Justice ขึ้นมาเป็นไพ่ที่ยืนยัน confirm การันตี Official มากๆ ก็นี่แหละตัวจริง มีไพ่ทำทีละเรื่อง คุณอาจจะรู้สึกเหมือนชีวิตวุ่นวาย ต้องทำนู่นนี่นั่น ทำทีละเรื่อง ค่อยๆ ถ้ามีปัญหาอะไรในเวลานี้แก้ทีละเรื่อง ทำไปทีละเรื่องเดี๋ยวก็ดีขึ้น เส้นสาย ช่วงนี้คำว่า connection ค่อนข้างสำคัญนะคะ แล้วก็โอกาสที่ทำให้คุณได้กลับมาเจอเขา คำว่าเส้นสายเมื่อคือ connection นั่นแหละ connection ก็คืออย่างที่บอกอะ งานคืนสู่เหย้า งานรวมญาติ งานแต่งงานเพื่อน งานบวช งานมงคล งานขึ้นบ้านใหม่ งานอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะที่มันมาจาก connection มันก็จะทำให้คุณสามารถเจอเขาได้หรือชีวิตคุณเป็นคนที่ต้องการ connection นะ ชาวธาตุดิน โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักในครึ่งเดือนหลังของธาตุดินหรือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้กัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ